ทำไมคนไทยถึงรักราชินีสุทิดามากขึ้นทุกวัน คำตอบอยู่ในหัวใจของประชาชน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบุญนำพาชะตารุ่งเรือง ที่นี้คือพื้นที่เล็กๆ แห่งแสงสว่างที่เราตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกดวงใจ เพราะเราเชื่อว่า เมื่อเราสร้างบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ชะตาชีวิตก็จะค่อยๆผลิบานและรุ่งเรืองขึ้น ในช่องนี้ทุกท่านจะได้พบกับเนื้อหาธรรมะที่เข้าใจง่าย ฟังแล้วสบายใจ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งข้อคิดจากพระธรรมคำสอน บทสวดมนต์เสริมสิริมงคล เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวง เสริมโชคลาภ รวมถึงเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับพลังใจ ให้เราได้กลับมารู้จักความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาทางออกในชีวิต ต้องการแรงบันดาลใจ หรือแค่อยากพักใจจากโลกที่วุ่นวาย ที่นี่คือที่พักใจที่เต็มไปด้วยความสงบ ความอิ่มบุญ และความหวังใหม่ในทุกวัน ขอให้ทุกการรับฟังในช่องนี้ เป็นเสมือนการจุดแสงบุญเล็กๆในหัวใจของเรา ที่จะค่อยๆส่องนำทางให้ชีวิตของทุกคน รุ่งเรือง มั่นคง และเฮงปังอย่างมีธรรมะ ขอให้บุญนำทาง ให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความสำเร็จ และชะตาชีวิตที่งดงามเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นั้น ในประวัติศาสตร์ของราชอาณาจักรไทย การเปลี่ยนผ่านรัชสมัย ย่อมมาพร้อมทั้งความหวัง และความกังวลของประชาชน ทุกยุคทุกสมัย การมีพระราชินีองค์ใหม่ในแผ่นดิน ก็เช่นเดียวกันเมื่อครั้งสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมล พระบรมราชินี เสด็จขึ้นดำรงพระอิสริยยศ ในฐานะคู่บารมีแห่งรัชกาลที่สิบ ของกรุงรัตนโกสินทร์ ประชาชนไทยจำนวนไม่น้อย เกิดความรู้สึกกังวลใจ เพราะไม่คุ้นเคย ไม่รู้จัก และไม่เข้าใจเส้นทางชีวิตของพระองค์มากนัก แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังกันนั้น ก็อยากจะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าเรื่องราวเหล่านี้ เป็นเรื่องละเอียดอ่อน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ในช่วงแรกที่มีประกาศพระราชพิธีอภิเษกสมรสอย่างเป็นทางการ หลายคนยังไม่รู้เลยว่า พระราชินีสุทิดาคือใคร พระองค์มาจากไหน และมีความสัมพันธ์อย่างไรกับในหลวงรัชกาลที่ สิบ ของกรุงรัตนโกสินทร์ ภาพจำของสังคมไทยต่อราชินีในอดีต มักเป็นหญิงสูงศักดิ์จากราชสกุลชั้นผู้ใหญ่ มีภาพลักษณ์แห่งความเรียบร้อย อ่อนโยน และสืบสายจากวงเทวะ แต่สุทิดามิได้มาจากสายราชสกุล พระองค์เป็นหญิงสามัญชน เป็นคนทำงานที่เริ่มต้นจากศูนย์ เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เป็นหญิงธรรมดาที่ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งสูงสุด ในฐานะแม่ของแผ่นดินในอนาคตอันใกล้
เรื่องนี้เองที่ทำให้ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามในใจว่า เหตุใดจึงเป็นเธอ เหตุใดจึงได้รับเลือกให้เป็นคู่ชีวิตของพระมหามหากษัตริย์ คำถามเหล่านั้นปะปนไปด้วยความไม่มั่นใจ ความกลัวการเปลี่ยนแปลง และความรู้สึกค้างคาในใจของผู้คน แต่กาลเวลาได้พิสูจน์ว่า บางครั้งหัวใจที่มั่นคงและศรัทธาในความดีงาม ย่อมสำคัญกว่าชาติกำเนิด พระราชินีสุทิดาได้ใช้ความอดทน ความพยายาม และการเรียนรู้ เพื่อทำให้คนไทยเห็นว่า พระองค์คู่ควรกับตำแหน่งนี้เพียงใด ตลอดตัดระยะเวลาก่อนจะเสด็จขึ้นเป็นราชินี พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างในหลวงรัชกาลที่สิบมายาวนาน ในฐานะทหารหญิง ผู้ปฏิบัติราชการใกล้ชิด ด้วยความซื่อสัตย์และความจงรักภักดี พระองค์ทรงทำหน้าที่อย่างเต็มกำลัง โดยไม่เคยออกมาอยู่ในแสงสปอตไลท์ พระราชินีสุทิดาทรงรับราชการในกองบัญชาการถวายความปลอดภัย หน่วยราชการรักษาพระองค์ และด้วยความสามารถทรงได้รับการแต่งตั้งขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่ประจักษ์ถึงความมุ่งมั่นและความสามารถในหน้าที่ ซึ่งช่วงเวลานั้นเองที่หลายคนเริ่มสังเกตเห็นว่า เบื้องหลังบุคลิกเงียบขรึมของพระองค์ คือจิตใจที่แน่วแน่และมีความเข้มแข็ง พระองค์เป็นหญิงที่ตั้งใจเรียนรู้ ฝึกฝนในงานทุกด้าน ทั้งระเบียบวินัยของทหาร การจัดการ การสื่อสาร และการวางแผน พระองค์ไม่เพียงแค่อยู่ใกล้ไม่ชิดพระมหากษัตริย์เท่านั้น แต่ยังทำงานจริงอยู่เบื้องหลังภารกิจสำคัญของชาติ เมื่อมีการประกาศแต่งตั้งให้ทรงเป็นพระบรมราชินีอย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เสียงของสังคมจึงถูกแบ่งออกเป็นสองขั้ว ขั้วหนึ่งแสดงความยินดี และอีกขั้วยังคงกังวล หลายคนถามว่าเธอจะทำได้ไหม จะเข้าใจบทบาทของราชินีในแบบที่สังคมไทยคาดหวังได้หรือ เพราะในอดีต ราชินีทุกพระองค์ต่างแบกรับทั้งความศรัทธา ความหวัง และสายตาของประชาชนทุกคนในแผ่นดิน แต่เพียงไม่นานหลังจากนั้น พระราชินีสุทิดาทรงเริ่มปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่อง ทรงร่วมงานสำคัญของประเทศ เดินทางไปในพื้นที่ต่างๆ ทรงแสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดกับประชาชน ทรงมีพระเมตตาและทรงแสดงความละเอียดอ่อน ในทุกพระอิริยาภาพที่พระองค์ทรงประคองมือชาวบ้าน ภาพที่ทรงรับดอกไม้ด้วยรอยยิ้ม หรือแม้แต่ภาพที่ทรงสวมเครื่องแบบทหาร เดินเคียงข้างในหลวง ล้วนสร้างความประทับใจให้แก่ผู้คนทั่วประเทศ จากหญิงสาวธรรมดาในวันใด สู่ราชินีผู้สง่างามในวันนี้ พระองค์ไม่ได้เปลี่ยนเพียงตำแหน่ง แต่ทรงเปลี่ยนทัศนคติของผู้คน พระองค์ทำให้คนไทยเห็นว่า ความสง่างามที่แท้จริงมิได้เกิดจากยศถาบรรดาศักดิ์ หากเกิดจากการวางตนด้วยความถ่อมตน และความเมตตา ความเข้มแข็งที่แท้จริงมิได้อยู่ที่เสียงพูดหรือคำสั่ง แต่อยู่ที่การกระทำที่อ่อนโยนแต่มั่นคงของหัวใจ
เวลาผ่านไปไม่กี่ปี พระราชินีสุทิดาทรงกลายเป็นแบบอย่างของสตรีที่มีทั้งความอ่อนโยนและความเข้มแข็งในเวลาเดียวกัน พระองค์ทรงมีพระจริยวัตรเรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยศักดิ์ศรี ทรงสื่อสารกับประชาชนอย่างเป็นมิตร แต่ไม่ลดทอนความสง่างาม พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า ราชินีสามารถเป็นได้ทั้งนักปกครอง นักสร้างสรรค์ และผู้ให้กำลังใจแก่ประชาชน จากที่ครั้งหนึ่ง ประชาชนเคยไม่แน่ใจ กลับกลายเป็นว่าทุกครั้งที่พระองค์ปรากฏพระวรกาย ภาพนั้นจะมาพร้อมกับเสียงชื่นชมและรอยยิ้มของผู้คน พระองค์ทรงทำให้ประชาชนรู้สึกว่า ประเทศไทยยังมีแม่ของแผ่นดินที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ความเข้าใจ และความร่วมสมัย พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างในหลวงอย่างสง่างาม สมฐานะแห่งคู่พระบารมี และในขณะเดียวกัน ก็เป็นหญิงไทยที่เข้าถึง เข้าใจความทุกข์ยากของราษฎร และทรงทำหน้าที่นั้นด้วยพระทัยจริง สิ่งที่ทำให้พระราชินีสุทิดาได้รับความรักจากประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ คือความต่อเนื่องของพระราชกรณียกิจที่ไม่เคยหยุดนิ่ง พระองค์ทรงเสด็จไปในพื้นที่ต่างๆ ทั้งในเมืองและชนบท เพื่อเยี่ยมเยียนราษฎรในยามเดือดร้อน พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการศึกษา การสาธารณสุข และการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ทรงเป็นผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับรากเหง้าของความเป็นไทย ทรงสวมผ้าไหมพื้นเมืองในแต่ละจังหวัดที่เสด็จเยือน เพื่อส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไปอย่างภาคภูมิใจ พระองค์ยังทรงเป็นแบบอย่างของสตรีไทยยุคใหม่ ที่มีทั้งความรู้ ความสามารถ และความเข้าใจในโลกสมัยใหม่ พระราชินีสุทิดาทรงพูดจาอย่างชัดเจน มีเหตุผล และทรงวางพระองค์ในทุกสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม พระองค์ทรงเป็นผู้หญิงที่ไม่หยุดเรียนรู้ และพร้อมจะทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเสมอ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้คนไทยเริ่มรู้สึกว่า นี่คือราชินีของประชาชนอย่างแท้จริง อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนไทยรักพระองค์คือ ภาพความร่วมแรงร่วมใจระหว่างในหลวงและพระราชินี ทั้งสองพระองค์ทรงเป็นคู่พระบารมีที่เปี่ยมด้วยความกลมเกลียว พระราชินีสุทิดาทรงอยู่เคียงข้างพระมหากษัตริย์ในทุกพระราชกรณียกิจ ไม่ว่าจะเป็นงานทางทหาร งานพระราชพิธี หรือภารกิจเพื่อประชาชน พระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการดูแลพระมหากษัตริย์อย่างใกล้ชิด เป็นทั้งคู่ชีวิต คู่คิด และคู่ใจในทุกยาม ในช่วงเวลาที่ประเทศต้องเผชิญความท้าทาย ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือความทุกข์ยากทางเศรษฐกิจ พระราชินีสุทิดาทรงแสดงให้เห็นถึงความห่วงใยและเมตตาต่อประชาชน พระคงทรงมีพระราชดำริในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในหลายพื้นที่ ทรงสนับสนุนการจัดตั้งหน่วยงานอาสาสมัครเพื่อช่วยเหลือชุมชน และทรงส่งเสริมโครงการด้านสิ่งแวดล้อม
เพื่อให้ประชาชนได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนยิ่ง เวลาผ่านไป ภาพของราชินีสุทิดาในใจ ประชาชนก็ยิ่งงดงามขึ้น พระองค์ไม่ได้ทรงเพียงแต่งามด้วยกาย แต่ทรงงามด้วยใจ ความงามนั้นมาจากความตั้งใจจริง ความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเมตตาอย่างแท้จริง ที่สะท้อนออกจากแววพระเนตร และรอยพระสวรรค์ทุกครั้ง ที่พระองค์ทรงรับดอกไม้จากประชาชน จะเห็นได้ชัดว่า พระองค์ทรงยื่นพระหัตถ์รับด้วยความนอบน้อม และยินดีเหมือนเป็นเคลื่อนที่มอบความอบอุ่นให้แก่กัน เป็นภาพที่ทำให้ผู้คนหลงรักโดยไม่รู้ตัว ราชินีสุทิดายังทรงเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยสูงมาก ภาพพระองค์ในเครื่องแบบทหารที่เดินเคียงข้างพระมหากษัตริย์ คือภาพแห่งความเข้มแข็งและความเสียสละ พระองค์ทรงฝึกฝนในโรงเรียนทหารอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงในนาม แต่ลงมือทำด้วยพระองค์เอง พระองค์จึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของหญิงไทยที่แท้จริง มีทั้งความรู้ ความสามารถ และความกล้าหาญในเวลาเดียวกัน เมื่อประชาชนได้เห็นพระราชจริยวัตรเหล่านี้ต่อเนื่องกันมาหลายปี ความกังวลในวันแรกจึงค่อยๆจางหายไป จนวันนี้กลายเป็นความรัก ความศรัทธา และความภาคภูมิใจ
พระองค์ทรงชนะใจคนไทยด้วยพระราชจริยวัตร ด้วยน้ำพระทัย และด้วยการกระทำที่จริงใจมากกว่าคำพูด หากย้อนกลับไปดูในอดีต การขึ้นเป็นราชินีของพระองค์อาจเริ่มต้นจากคำถามมากมาย แต่ปัจจุบันคำถามเหล่านั้นได้ถูกแทนที่ด้วยคำตอบที่งดงาม พระราชินีสุทิดาทรงแสดงให้เห็นว่า พระองค์คือหญิงผู้เปี่ยมด้วยปัญญา ความอดทน และความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และประชาชนอย่างแท้จริง วันนี้เมื่อคนไทยเอ่ยชื่อพระราชินีสุทิดา ภาพที่ลอยขึ้นในใจของผู้คน คือภาพของสตรีผู้สง่างาม ใจดี และทรงงานหนักเพื่อประเทศชาติ พระองค์คือแรงบันดาลใจให้หญิงไทยรุ่นใหม่ กล้าที่จะฝัน และยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ดี พระองค์คือแบบอย่างของความรักที่ไม่หวือหวา แต่มั่นคงและงดงามอย่างลึกซึ้ง และนี่เองคือเหตุผลว่า จากวันที่หลายคนเคยกังวล กลายเป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศ พร้อมใจกันรักและเทิดทูนพระราชินีสุทิดาในวันนี้ อย่างไม่มีข้อกังขา เพราะเวลาพิสูจน์ทุกสิ่งได้เสมอ พระองค์ทรงพิสูจน์ด้วยการกระทำ ด้วยหัวใจที่มั่นคง และด้วยพระเมตตาที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้หากจะกล่าวถึงสิ่งที่งดงามที่สุดของราชินีสุทิดา ก็คงไม่ใช่เพียงเครื่องทรงอันเลิศล้ำ หรือพระสิริโฉมที่งดงาม หากแต่พระทัยที่งดงามยิ่งกว่า พระทัยที่รักประชาชน เข้าใจความทุกข์ของผู้คน และทรงตั้งมั่นที่จะทำหน้าที่ของราชินี ให้สมบูรณ์แบบที่สุด เท่าที่หญิงคนหนึ่งจะทำได้ และเพราะเหตุนี้เอง จากหญิงธรรมดาในวันนั้น พระองค์จึงกลายเป็นราชินี ผู้เป็นที่รักของแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตา ความสง่างาม และความหวังของคนไทยทุกคน ตราบนาน เท่านาน
เมื่อมองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าเส้นทางของพระราชินีสุทิดาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยการพิสูจน์ความอดทนและความศรัทธา พระองค์ทรงเดินผ่านคำถามความไม่เข้าใจและสายตาของผู้คนมากมาย แต่ไม่เคยตอบด้วยคำพูด หากตอบด้วยการกระทำที่จริงใจและสม่ำเสมอ พระองค์ทรงเป็นภาพสะท้อนของหญิงไทย ผู้เปี่ยมเปรี้ยวด้วยรังพลใน มีทั้งความเด็ดเดี่ยวและความอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน ทรงทำให้เราเห็นว่า ความงดงามของสตรีไม่ได้อยู่ที่เครื่องแต่งกายหรือคำยกย่อง แต่อยู่ที่หัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก ความเสียสละ และความตั้งมั่นที่จะทำสิ่งดีเพื่อผู้อื่น วันนี้ คนไทยไม่เพียงจดจำพระราชินีสุทิดาในฐานะคู่พระบารมีของรัชกาลที่สิบเท่านั้น
แต่ยังจดจำในฐานะแม่ของแผ่นดินในยุคใหม่ ที่ทรงเข้าใจประชาชนและพร้อมทำงานเพื่อความสุขของทุกชีวิตบนผืนแผ่นดินไทย พระองค์คือสัญลักษณ์ของหญิงผู้มีความสง่างามและหัวใจที่มั่นคง และนี่แหละคือความจริงที่กาลเวลาได้พิสูจน์ให้เห็นว่า ความรักและศรัทธาไม่อาจเกิดขึ้นจากคำสั่งหรือภาพลักษณ์ แต่มันเกิดจากหัวใจที่เปี่ยมด้วยความดี ความเสียสละ และความเมตตาอย่างแท้จริง พระราชินีสุทิดาทรงทำให้คนไทยทั้งแผ่นดินเห็นด้วยตาตัวเองว่า ทรงคู่ควรกับความรัก ความเคารพ และความภาคภูมิใจนี้เพียงใด สุดท้าย สมกับคำที่หลายคนเอ่ยด้วยหัวใจ พระองค์ทรงเป็นมิ่งขวัญของแผ่นดินไทย เป็นราชินีที่ประชาชนรักอย่างแท้จริง หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติ แลกเปลี่ยนความเห็นกันได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากให้ทางช่องมาเล่าเรื่องราวของใคร ก็สามารถแนะนำได้เช่นกันนะคะ ขอขอบพระคุณที่ท่านติดตามรับชมรับฟังบุญนำพาชะตารุ่งเรืองในครั้งนี้ ขอจงท่านมีความสุข สงบสุข ร่ำรวยเงินทอง รวยความสุขตลอดปีและตลอดไป สาธุ